สวัสดีครับ ผมไอทออโต้ครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีรถเก๋งราคาเบาๆนะครับ ใครที่กำลังตามหารถที่ราคาไม่ข้าม 300,000 บาทนะครับ แล้วก็อยากกำเงินมาซื้อสดนะครับ ก็แนะนำเป็นรถรุ่นนี้เลยนะฮะสำหรับ Toyota Corolla Altis ครับโฉมหน้าแบนนะครับ รุ่น 1.8 ตัว E ปี 2013 ครับ วันนี้ได้สีดำสวยๆมานะมีชุดแต่งมาให้ครบๆเลยนะครับถามว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ แต่ว่านะฮะยอดจัดเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มนะครับ ยอดจัดเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 200,000 บาทนะครับ ซึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมนะครับ ประมาณ 4-5 หมื่น ตัวนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ยอดเต็มเท่าที่ทางธนาคารเขาให้มาได้เนี่ยค่างวดจะอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทเท่านั้นผ่อนเบาๆนะครับใครที่สนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0894807362 ผมไอทออโต้นะครับ ส่วนใครที่จะซื้อเงินสดครับ ราคานี้เลย 250,000 249,000 บาทนะครับ ไม่มี VAT นะครับ เข้ามาคุยราคากันได้ ต่อรองกันได้นะครับ เป็น Toyota Altis หน้าแบนนะครับ ต้องบอกว่า ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Altis เนี่ยจะได้body ใหญ่กว่า Vios ด้วยนะครับ ก็คือนั่งสบายแน่นอนภายในสวยๆ รถ body เดิมๆนะครับ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะครับผมนะ ในส่วนของโฉมนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ป้ายทะเบียน 6 ขอไข่ฐอสัณฐาน 3353 กรุงเทพนะไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับเป็นไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานเลยนะฮะใครที่ชอบสีดำทักมาได้นะครับผมมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบตัวรถมาให้เรียบร้อยนะครับผมฟิล์มคิ้วนะครับติดมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับโครงสร้าง body เดิมๆ ภาษีไม่มีขาดนะฮะในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 นะครับทนทานอยู่แล้วรุ่นนี้ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเรียบร้อย ระบบเบรกก็เป็น ABS นะครับโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆรอยซีลรอยเชื่อมเดิมหมด เครื่องยนต์เป็น Duo VVTi นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะส่วนภายในคันนี้นะครับจากปกติแล้วเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ หุ้มให้ใหม่สวยๆ ได้เบาะหนังสีดำเลยนะฮะตัดกับภายในสีเบจนะครับสวยๆ ได้เบาะหนังสีดำดูแลง่าย รักษาง่ายนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้พวงมาลัยหนังนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้า โครงสร้างหลักๆน็อตเสา A เสา B ประตูไม่มีแกะครับ ผลิตปี 2013 นะครับจด 13 ตรงปีนะครับ ส่วนเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมหมดนะครับผมนะ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ warranty ประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้อีก 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับซื้อสดจบราคานี้เลย 249,000 นะครับสนใจทักมาได้ติดต่อกันเข้ามาได้ ด้านหลังกว้างๆครับเบาะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันเลย ได้เบาะหนังสีดำสวยเป็นเครื่องยนต์น้ำมันเบนซินล้วน ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับชุดแต่งจัดมาให้ครบๆสเกิร์ตรอบตัวรถสปอยเลอร์ด้านหลัง นะสปอยเลอร์เนี่ยมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 2 จุด นะครับส่วนไฟท้ายก็เป็นของเดิมนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจ 0894807362 นะฮะผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยว มาดูด้านหลังกันสักหน่อยหนึ่งนะครับขออนุญาต เปิดนะครับเปิดฝาท้ายนะครับฝากระโปรงท้าย นะฮะนี่ห้องเก็บของครับ กว้างๆมีถาด พลาสติกให้เรียบร้อยนะครับผมนะนี่มาดู body กันสักหน่อยนะครับ ชึบนี่เลย เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับครบถ้วนโครงสร้าง body รอยซีล เดิมหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการติดตั้งตัวถังแก๊สหรือว่ารอยเจาะ นะฮะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สส่วน body นะครับเดิมๆสวยๆนี่ครับฝาท้ายเดิมตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลย นะครับ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ249,000 ราคานี้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากแล้วก็เลขไมล์คันนี้ไม่ค่อยสูงด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยนะอ่ะพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยหนังนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะแล้วก็ ในส่วนของตัวเรือนไมล์เนี่ย189,000 โลนะครับไมล์แท้ใช้น้อยนะถือว่าใช้น้อยนะสำหรับรถปี 2013 นะฮะปัจจุบันเนี่ยรถเช่าถ้าเป็นปีแบบ 18 19 20เนี่ยยังไมล์อยู่ประมาณนี้เลย พอๆกันเลยคันนี้น้อยมากนะครับเป็นรถบ้านนะ กระจกเป็นออโต้ให้เรียบร้อยครับมีระบบ central lock นะฮะเบาะเปลี่ยนหนังด้านข้างเปลี่ยนหนังมาให้ครบๆเลย นะครับนี่กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจเป็นกุญแจได้2ดอก นะครับเป็นรีโมทนะครับรีโมทแบบดอกไขนะ หน้าจอเครื่องเล่นก็เครื่องเล่นเดิมครับวิทยุ CD ทั่วไปเลยแอร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะด้านในก็จะมีช่อง AUX มีที่จุดบุหรี่นะช่องเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆ นะครับเบาะเบอะสวยสภาพสวยโครงสร้างหลักเดิม นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับซื้อไปใช้งานได้เลย นะฮะคันนี้เนี่ยมีพรมมาให้แล้วด้วยนะครับพรมกระดุมนะครับพรมกระดุม เนี่ยฮะใครอยากได้พรมแบบ diamond cut 3D ก็บอกมาได้นะเดี๋ยวจัดให้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ Duo VVTi ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับปี 14 15 16 17 18 เลย นะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย นะครับตัวนี้เลยนะครับ นะแค่เปลี่ยนโฉมเฉยๆ นี่ครับห้องเครื่องแห้งๆเนียนๆแบบนี้เลย สะอาดสะอ้านเครื่องเดิมครับสภาพสวยสมบูรณ์ ระบบเบรกก็เป็น ABS ให้เรียบร้อยโครงสร้างหลักๆเบ้าโช้ค หัวน็อตรอยซีลเม็ดอัดเม็ดสปอตเดิมนะครับดูได้เลยคานด้านในน็อตเดิมหมดครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับนี่ สติกเกอร์นะครับต่างๆอยู่ครบตาปั๊มโตโยต้าสติกเกอร์มอก นะฮะ body ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับบอกเลยว่าสวยนะครับบอกเลยว่าสวยคันนี้ นะแก้มซ้ายขวาคันลงคันหน้าเดิมนะครับผมนะใครสนใจ นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับโฉมหน้าแบนนะครับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างหลากหลายนะครับก็จริงๆแล้วก็ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็รุ่นนี้ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นที่ขายดีตอบโจทย์นะครับเพียงแค่ปัจจุบันเนี่ยรุ่นนี้เรื่องยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันได้ไม่ถึงแล้วนะครับผมนะ มันก็เลยจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ใครที่ซื้อสดบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ 1.8e ปี 2013 สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับสนใจทักมา 0894807362 ครับไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์อยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่ติดกับแยกมินบุรีเลยนะสี่แยกมินบุรีเลยนะครับผมนะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ